สวัสดีค่ะเพื่อนๆโหลมแรงมากเลย ตอนนี้แม่เพ็ญก็อยู่ ในสถานที่ที่สูงๆค่ะ คือบนภูเขาค่ะเพื่อนๆ ที่ชายเขาก็ไม่ถึงขนาดบนภูเขา อยู่สูงๆค่ะ ก็เลยได้ ถ่าย เมืองที่แม่เพ็ญอยู่ค่ะ แม่เพ็ญเคยไปเดินฝั่งนู้นค่ะมุมตรงข้ามฝั่งตรงข้ามค่ะ เป็นภูเขา และวันนี้ได้มาฝั่งนี้ก็เลยถ่ายจากฝั่งนี้ให้ดูว่าเป็นยังไงค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ หิมะก็ยังมีอยู่ แล้วก็ลมหวดๆโอ้ยลมเย็นเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญยืนอยู่ตรงนี้ ตอนนี้แม่เพ็ญขับรถมาส่ง คุณลุงค่ะ ก็เลยถ่ายภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชม บ้านที่คุณลุง ที่จะมานั้นก็คือบ้านสีขาวหลังนี้ค่ะ เต็มจอเลย บ้านเพื่อนแกค่ะ แกจะมาปาร์ตี้กันค่ะเพื่อนๆขับรถมาส่งแก ก็เลยได้ถ่ายภาพ จากชั้นสูงมาให้เพื่อนๆได้ชม บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ โอ้ยแต่หนาว จะลงมาถ่ายแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะ กลับแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพ็ญให้ชมค่ะ นี่ค่ะหิมะยังขาวอยู่เลยค่ะ หิมะยังเต็มอยู่เลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ หนาว แต่ฝั่งตรงนู้นน่ะ ฝั่งตรงข้ามนั้นมันแดด และฝั่งนี้มันแดดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแล้วก็มีเมืองอยู่ตรงกลางค่ะเพื่อนๆสะพาน ที่แม่เพ็ญขับรถมาก็คือสะพานนี้ค่ะ ได้ข้ามมา และตรงกลางมันก็จะไม่มีหิมะค่ะภูเขาฝั่งนู้น คือหิมะก็ละลาย แต่ฝั่งนี้ยังเต็มอยู่เลย เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นฝั่งที่ร่มค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ หิมะก็ยังเต็มอยู่ ยังขาวอยู่ ตามพื้นตามหลังคาก็ยังขาวอยู่ค่ะเพื่อนๆ อัปเดตนิดๆหน่อยสำหรับบรรยากาศประเทศนอร์เวย์ค่ะ ฟ้าใสค่ะเพื่อนๆ ฟ้าใสสวย อีกหน่อยก็หน้าร้อนแล้วค่ะ อีกไม่นาน